สวัสดีครับ วันนี้ ผมทำการทดลองวงจร power supply regulator นะครับ ระดับ ที่ถือว่าดีมากๆนะครับ เพื่อมาต่อกับ ชุด D2A นะครับ1798 1794 นะครับ ซึ่งpower supply ของเราเนี่ยเป็นแบบแยกหม้อแปลงนะครับ นะใช้หม้อแปลง2ลูกนะครับ ขนาด15 0 15ตัวหนึ่งแล้วก็12โวลต์ตัวหนึ่งนะครับ ประมาณ เกือบแอมป์นะครับ สองตัวนี้ต่อ เข้าไปที่บอร์ด power supply ของเรานะครับ ซึ่งเป็น regulator ไฟแดงติดนี่ก็คือ มันทำการ regulate อยู่นะครับ เสร็จแล้ว ต่อไปทางบอร์ด decoder นะครับ ต่อไปทางบอร์ด decoder นะครับ ซึ่งดัดแปลงนิดหน่อยก็คือ เอา ตัว 7805 นะครับ ออกนะครับ ไม่ใช้แล้วใช้ไฟ 5 โวลต์นะครับ เอา 5 โวลต์จ่ายให้กับบอร์ด decoder แทนแล้ว ใช้ตัว 1117 นะครับ 3.3 โวลต์ตัวนี้แปลงเป็น 3.3 โวลต์ให้บอร์ดแทน นะครับ เพราะฉะนั้นบอร์ดก็จะได้ 5 โวลต์กับ 3.3 จาก 3.3 ได้จากตัวนี้ แล้วก็ 5 โวลต์ได้จากบอร์ด regulate ของเรานะครับ นะได้จากบอร์ด regulate ของเรา นะส่วน ชุด ดิจิตอลนะครับ ไฟดิจิตอลเนี่ยนะครับ ก็มี 3.3 กับ 5 โวลต์และ ground ก็มาที่บอร์ด ตัว DAC ได้เลยนะครับ บอร์ดตัว DAC ได้เลย นะส่วนชุดอนาล็อกซึ่งใช้ไฟบวกลบนะฮะอันนี้สำคัญมากเลย นะเป็นจุดประสงค์ของเราเลยนะครับ ว่าเราต้องการ ไฟที่เรียบที่สุดดีที่สุดมาที่บอร์ดตรงชุดอนาล็อกของเรา เราก็ต่อตรงเลยนะครับ คือบวกลบ 12 นะครับ จาก regulate ของเรามานะฮะมาที่ตัว บอร์ด power supply ของเรา นะฮะ แล้วก็อันนี้แปลกๆนี่คือหม้อแปลงเป็น power transformer นะครับ เพื่อกรองสัญญาณ SPDF ออกมาเท่านั้นนะครับ ไม่เอา สัญญาณกวนที่มาจากตัว CD นะฮะสัญญาณกวนต่างๆ จาก เครื่องเล่น CD มานะครับ นะ นี่เป็นเสียงที่เราไม่ต้องยกชุดใหญ่นะ เราหูฟังมาเสียบไว้เพื่อ test เท่านั้นนะครับ นะครับบอร์ดที่เราใช้นี่เราใช้1794ก็ได้นะครับ ถ้าอยากจะใช้1798เราก็เอาแค่1798เนี่ย เสียบลงไปแทนนะฮะตัว1794ออกแล้วก็1798เสียบลงไปแทนเราก็จะได้เสียงในอีก รูปแบบหนึ่งนะครับในอีกอรรถรสหนึ่งนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนนะครับ